ค่ะตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะพิมมีโอกาสได้ลอง skin care ที่เป็นเวชสำอางแบรนด์จากเกาหลีแบรนด์หนึ่งนะคะที่เขาบอกว่าโด่งดังมากๆในเอเชียเฉพาะที่ขายได้ในร้าน Beauty Store ในฮ่องกงนะคะขายไปแล้วมากกว่า 500,000 ขวดด้วยกันค่ะสำหรับแบรนด์ที่พูดถึงนี้นะคะคือแบรนด์ที่ชื่อว่า DreamSkin นั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีขายในประเทศไทยแล้วนะคะเรามาฟังคำเคลมกันก่อนนะคะเขาบอกว่าแบรนด์ DreamSkin เนี่ยนะคะเป็นเวชสำอางที่มีประสิทธิภาพสูงในการบำรุงผิวอย่างล้ำลึกนะคะแล้วก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากๆแล้วยังได้รับความไว้ใจจากแพทย์ผิวหนังในคลินิกชั้นนำของประเทศเกาหลีนะคะให้ใช้ผลิตภัณฑ์ DreamSkin เนี่ยนะคะกับผิวของคนไข้นะคะร่วมกันกับเครื่องมือแพทย์ต่างๆนอกจากนี้ยังได้รับความนิยมนะคะแล้วก็ได้รับการรีวิวจาก blogger ในต่างประเทศอย่างมากมายด้วยค่ะเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ DreamSkin เนี่ยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อุดมไปด้วยสารบำรุงเข้มข้นกว่า100ชนิดนะคะที่พัฒนาสูตรมาให้เหมาะกับผิวของสาวๆเอเชียมาในรูปแบบของ water base นะคือทั้ง3สูตรนี้เนี่ยนะคะคือเป็น water base ทั้ง3เลยนะคะคือเนื้อเนี่ยจะแบบว่าซึมง่ายซึมเร็วมากๆนะคะแล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวไม่ว่าคุณจะมีผิวมันผิวผสมผิวแห้งนะคะสามารถใช้ได้หมดเลยเลือกได้3สูตรในตอนนี้นะคะตามความต้องการของคุณค่ะเรามาดูรายละเอียดของแต่ละสูตรกันนะคะโดยที่สูตรแรกนะคะระบุที่ด้านหน้าแพ็กเกจเลยนะคะว่า whitening นะคะสูตรนี้คือ Dream Skin Whitening Effector Serum นะคะเป็นสูตรที่ขายดีที่สุดของเขาด้วยนะคะสูตรนี้เนี่ยนะคะจะช่วยผิวคุณกระจ่างใสลดอาการอักเสบของสิวแล้วก็ลดความหมองคล้ำนะคะเพราะว่ามีส่วนผสมจากอาบูตินเข้มข้นแล้วก็ดอกคาโมไมล์ค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะขนาดบรรจุ 30 ml ราคา 625 บาทนะคะสำหรับสูตรที่2นะคะสำหรับคุณที่เริ่มมีริ้วรอยเล็กๆนะคะสูตรนี้จะเป็นสูตร anti wrinkle นะคะชื่อว่า Dream Skin Snail Serum Premium นะคะตัวนี้เนี่ยจะช่วยกระชับรูขุมขนคืนความชุ่มชื่นแล้วก็ความยืดหยุ่นให้กับผิวของคุณนะคะเพราะว่ามีส่วนผสมของเมือกหอยทากถึง 6,300 มิลลิกรัมแล้วยังมีส่วนผสมจากสารสกัดของพอทูลค่าอีกด้วยค่ะสูตรนี้นะคะมีขนาดบรรจุ 30 ml นะคะราคา 695 บาทค่ะและสำหรับสูตรสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะเป็นสูตรที่ระบุด้านหน้าไว้เลยนะคะเป็นสูตร lifting นะคะช่วยยกกระชับนะคะสูตรนี้คือ Dream Skin Caviar Renewal Serum Premium นะคะสูตรนี้เนี่ยนะคะจะช่วยลดริ้วรอยจุดด่างดำร่องลึกนะคะคืนความกระชับและความอ่อนเยาว์ให้กับผิวนะคะเพราะว่ามีสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็วิตามิน B3 ค่ะสูตรนี้มีขนาดบรรจุ 30 ml นะคะราคา 695 บาทเช่นกันค่ะจาก3สูตรที่ได้ฟังรายละเอียดกันไปแล้วนะคะสูตรหนึ่งที่พิมพ์เลือกมาใช้เพื่อทดสอบประสิทธิภาพนะคะแน่นอนก็คือสูตร lifting นั่นเองค่ะหรือเจ้าตัว Caviar Renewal Serum Premium ตัวนี้นะคะมาดูลักษณะของแพ็กเกจกันนะคะจะเป็นแพ็กเกจเหมือนเวลาที่เขาขายคงจะแขวนไว้แบบนี้นะเวลาเราซื้อมาเสร็จปุ๊บสามารถจะเปิดตรงนี้นะคะเอาแพ็คออกแล้วก็จะเป็นตัวขวดด้านในนะคะโดยที่ขวดของเขาเนี่ยจะเป็นขวดแก้วนะคะมีฝาปิด แล้วก็เป็นหัว dropper แบบนี้นะคะ เวลาที่พิมใช้เนี่ยนะคะ ส่วนตัวเองเนี่ยพิมใช้ครั้งละ 1 หลอดนะคะ ก็คือจุ่มลงไปนะคะ แล้วก็บีบเต็มหลอดขึ้นมาปุ๊บเราก็ใช้ครั้งละ 1 หลอดเลย เพราะฉะนั้น 1 ขวดเนี่ยพิมเชื่อว่าน่าจะใช้ได้ประมาณเป็นเดือนเหมือนกันนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยพิมใช้มาประมาณ 2 สัปดาห์ ก็ลงมาถึงที่สักประมาณตรงครึ่งขวดตรงนี้แล้วนะคะ มาดูเนื้อ texture กันบ้างนะคะสำคัญมากตรงที่เนื้อ texture ของเขา ตอนแรกที่พิมได้มาเนี่ยพิมก็จะยังไม่อ่าน press kit ก่อนนะ ขอได้เปิดแล้วก็ได้ลองประสบการณ์ด้วยตัวเองก่อนนะคะ ว่าเขาเป็นอย่างไรใช่ไหมพอบีบขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บให้คุณดู ตอนแรกเห็นก็คิดว่าเอ้ย มันเป็นลักษณะแบบเนื้อน้ำนมนะ สงสัยคงจะต้องมีความหนืดนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอลองใช้แล้วอะ่ะเขารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่นะ แล้วพอมาอ่านตัว press kit เขาบอกว่าเขาเป็นสูตร water base นะคะ เพราะนั้น water base จริงๆ มาดูกันนะคะ จะลองหยดที่หลังมือให้ดูนะคะ จากที่ตอนแรกเนี่ยลงไปเนี่ยนะเขาจะเป็นเหมือนน้ำนมข้นๆแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนน้ำนมข้นๆหยดขาวๆ แต่เขาจะไหลทันทีนะคะ เพราะว่าไม่มีความหนืดเลยนะ เนื่องจากเป็น water base นะคะ แล้วเมื่อเอาอีกมือเนี่ยนะคะ ประกบลงไปแล้วก็กระจายเกลี่ย ค่อยๆทาลงบนหลังมือเนี่ยนะคะ คุณดู กลายเป็นลักษณะเหมือนเป็นน้ำแล้วก็ค่อยๆซึมอย่างรวดเร็วนะคะ ที่สำคัญคือไม่เหนียวเหนอะหนะซึมเร็วนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดคุณใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มตัวแรกนะคะ เสร็จแล้วคุณค่อยทามอยเจอไรเซอร์ตัวอื่นแล้วตามด้วยกันแดดเนี่ยนะคะ จะสบายผิวมากๆ เพราะตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเซรั่มตัวหนึ่งนะคะ ที่มีน้ำหนักเบามากๆ lightweight พอคุณทาปุ๊บซึมหมดเลย แล้วพอคุณทาขั้นตอนต่อไปคุณก็จะรู้สึกว่ามันเบานะคะ สามารถจะทาหลายๆชั้นได้นะคะ สุดยอดมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวพิมพ์เองเนี่ยทำการทดสอบด้วยนะ โดย 5 วันแรกที่ใช้เนี่ยนะคะ เนื่องจากอยากเห็นประสิทธิภาพที่แท้จริงของเขาเนี่ยนะคะ เพราะเขาบอกเขาเป็นสูตร lifting ถูกไหมพิมก็เลยหลังจากที่ล้างหน้าแล้วลงตัวนี้นะคะ 1 หลอดลงบนฝ่ามือปุ๊บ พิมใช้วิธีแปะแปะแปะลงบนใบหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงมาถึงตรงลำคอคือที่เหลือบนมือนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จ รอให้เขาซึมนะคะ ซึ่งใช้เวลาไม่นานเลยแป๊บเดียวอาจจะ 1 นาทีหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่ในห้องแอร์อย่างเงี้ยอาจจะมีเหงื่อผลักออกมา มีความร้อนจากร่างกายใช้เวลามากกว่านั้นนิดหน่อย แต่สักพักหนึ่งพอเขาซึมแล้วเขาเซ็ตตัวปุ๊บนะคะ ตรงจุดที่คุณรู้สึกว่าผิวของคุณน่ะไม่กระชับหย่อนคล้อยมากที่สุดนะคะ คุณจะรู้สึกได้เลยถึงความกระชับที่มากขึ้นมันเหมือนมันรัดผิวอะค่ะอาจจะเป็นเพราะสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์ของเขาก็ได้ด้วยนะ อย่างของพิมเนี่ยตรงจุดเนี้ยค่ะ จะเป็นจุดที่รู้สึกมากที่สุดนะคะ แล้วก็ตรงช่วงนี้ แต่ว่ามันไม่ถึงกับขนาดหูพอใช้แล้วแบบหน้ารัดติ้วอย่างนั้นไม่ใช่นะ แต่จะเป็นความรู้สึกได้เลยว่าตรงเนี้ยมันรู้สึก ตึงมากยิ่งขึ้นเวลาพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันรู้สึกตึงมากยิ่งขึ้นนะคะทำแบบนี้ 5 วันรู้สึกแบบนี้ 5 วันเลย เพราะฉะนั้นถือว่าตัว Active ของเขาเนี่ยใช้ได้มากๆเลยนะคะ ก็เลยไม่แปลกใจที่คุณหมอที่เกาหลีเลือกให้คนไข้ของเขามาใช้นะคะ เพราะว่าประสิทธิภาพมันค่อนข้างชัดเจนทีเดียวค่ะ แล้วก็สำหรับอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆนะคะ ที่ต้องเอามาพูดให้ฟังในวิดีโอนี้ก็เพราะว่า ตอนนี้เขาเริ่มวางขายทุกสูตรแล้วนะคะ ในร้านวัตสันทั่วประเทศนะคะ แล้วก็เฉพาะในช่วงเปิดตัวนะคะ เขาจะลด 50% ให้กับเฉพาะ member ของวัตสันนะคะ แล้วก็ลดเฉพาะสูตรด้วยนะคะ คือสูตรตัว Whitening Effector Serum เพราะนั้นหากคุณอยากจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ DreamSkin นะคะ ลองไปดูที่วัตสันนะคะ รีบวิ่งไปเลย ใส่รองเท้าผ้าใบวิ่งไปนะคะ เพราะว่าพิมไม่แน่ใจว่าเขาจะลดไปยาวนานแค่ไหน หรือว่าลดเฉพาะล็อตนี้สต็อกนี้เท่านั้นเลยแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณยังไม่ได้เป็น member วัตสันคุณก็ต้องสมัคร member ก่อนด้วยนะคะ เพราะเขาลดใช้เฉพาะ member เท่านั้น เอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ มาไวไปไวนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นเขามาไวต้องรีบให้คุณก่อนเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ